สวัสดีค่ะ พบกับสาระดีๆ จากสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชอีกครั้งนะคะ ท่านผู้ชมคะ วันนี้มีสาระดีๆ แล้วก็เป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะ เป็นเรื่องที่คุ้นเคยอยู่กับเราในชีวิตประจำวันของใครหลาย ๆ คนนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในงานวิจัยที่น่าสนใจมากๆนะคะ เป็นเรื่องของการพัฒนานโยบายและกฎหมายในการใช้กัญชาเพื่อนันทนาการในประเทศไทยและวิทยากรที่จะมาพูดคุยกับเรานักวิจัยเจ้าของผลงานนะคะ ก็อยู่ตรงนี้แล้วค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิวิทย์วงศ์ทิพย์จากสาขาวิชานิติศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของงานวิจัยเรื่องนี้นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ต้องขอเรียนก่อนนะครับว่างานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าเป็นการพัฒนากฎหมายที่ว่าด้วยเรื่องของการใช้นโยบายเกี่ยวกับเรื่องของการใช้กัญชาในวัตถุประสงค์อื่นนอกจากการแพทย์ก็คือเป็นเป็นเพื่อการนันทนาการแต่ณที่นี้ก็คือไม่ได้ จะจะวิจัยเพื่อที่จะสนับสนุนให้มันเกิดมีการนำกัญชามาใช้ในวัตถุประสงค์อื่นนะครับ พอดีว่าจังหวะที่ทำในการวิจัยเนี่ยช่วงการทำวิจัยเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นช่วงรอยต่อระหว่างที่กำลังจะ ผลักดันให้กัญชาเนี่ยนะครับออกจากบัญชียาเสพติดพอดีในช่วงนั้น ก็เลยเกิดความสนใจครับว่าการ ศึกษาวิจัยที่นี้ก็คืออยากจะศึกษาเกี่ยวกับความเป็นอาชญากรรมของกัญชาว่ามันจำเป็นที่จะต้องมีการควบคุมดูแลมันหรือเราจะมองว่ามันเป็นยาเสพติดชนิดร้ายแรงหรือเปล่า ซึ่งจริงๆเรื่องนี้ ใน การศึกษาเนี่ยก็ มีวัตถุประสงค์ที่อยากจะ ดูว่าเมื่อหลังจากที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับ ปลดบัญชีปลดกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดให้โทษในประเภทที่ห้าไปแล้วเนี่ยมันจะ ทำให้สิ่งที่เมื่อก่อนมันเคยเป็นยาเสพติดเนี่ยมันมันจะไม่ใช่ยาเสพติดไปถูกต้องไหมครับกัญชาก็จะไม่ใช่ยาเสพติดวิจัยชิ้นนี้จะเป็นการศึกษาเปรียบเทียบนะครับกับในเรื่องของกฎหมายต่างประเทศซึ่งมันก็จะมีประเทศที่มีทั้งการให้ใช้กัญชาได้ ในเชิงนันทนาการเนี่ยได้อย่างอย่างชัดเจนเลยนะครับหมายแล้วก็ไปดูในส่วนของกฎหมายที่ บางประเทศที่เขาไม่ให้เลยนะครับ
ค่ะค่ะอาจารย์พูดถึงการเปรียบเทียบกับกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยแล้วจากการที่อาจารย์ศึกษาเนี่ยนะคะพอเอาไปเปรียบเทียบกฎหมายแล้วระหว่างยาเสพติดของไทยกับกฎหมายต่างประเทศที่อนุญาตหรือไม่อนุญาตให้ใช้กัญชาเพื่อนันทนาการเนี่ยมีข้อค้นพบอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
ข้อค้นพบที่ได้ศึกษาเปรียบเทียบเนี่ยก็ต้องดูเป็นสองมิติเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าก็จะมีบางประเทศที่เขาก็ยัง ไม่อนุญาตให้ใช้นะครับกับส่วนอีกประเทศหนึ่งที่มีการเปิดให้ใช้ได้ในเชิงนันทนาการ
ค่ะ
ครับ ก็ในส่วนนี้มันก็จะเป็นที่มาจากเรื่องของเกี่ยวกับ ของคณะกรรมการควบคุมยาเสพติดระหว่างประเทศด้วยซึ่งก็เขาก็อย่างที่ผมได้นำเรียนไปในตอนแรกนะครับว่า ก็มีการผ่อนผันให้ใช้ได้แต่ว่า ในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อเมื่อผ่อนผันให้ใช้ได้ก็ต้องมีการควบคุมดูแลที่เหมาะสมต้องมีกฎหมายภายในที่เหมาะสมเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบ ในสภาพของยาเสพติดให้โทษที่มันจะแบบไปมีความรุนแรงในระดับระดับรุนแรงนะครับ อ่ะก็จะมีสองสองกลุ่มที่ผมได้ไปศึกษานะครับก็คือประเทศที่มีการเอ่อเรียกว่าให้ใช้ในเชิงของนันทนาการได้ก็คืออย่างของเนเธอร์แลนด์แต่คำแต่ที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยต้องเรียนให้ทราบก่อนกันหลายคนเนี่ยจะดูสื่อจากข่าวว่าโอ้นี่เขาใช้กันได้อย่างเสรีจริงๆไม่ใช่นะครับ เขาจะมีการทั้งคุ้มควบคุมปริมาณการครอบครองในการใช้ด้วยในการครอบครองด้วยว่าอ้าว ในส่วนบุคคลเนี่ย ครอบครองเนี่ยต้องไม่เกินห้ากรัม นะครับแต่ในขณะที่กฎหมายไทยเองถ้าเปรียบเทียบดูเรายังไม่มีการบอกเลยนะครับเรื่องของปริมาณว่าเท่าไหร่
อืม
สำหรับการใช้ส่วนบุคคลหรือ personal use
อืม
ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
อ่าเรื่องของสถานที่ที่มีการจำหน่ายโอเคของเราอาจจะมองเห็นว่ามันก็มีผู้ที่ได้รับใบอนุญาตแล้วก็มีการขาย กัญชาได้ เรียกได้ว่าไปตามย่านธุรกิจอะไรต่างๆพบเห็นได้เลยครับในทั้งในกรุงเทพปริมณฑลหรือแม้แต่ในต่างจังหวัด ในโซนที่มันเป็นส่วนที่อาจจะเรียกว่าเป็นใจกลางเมืองหน่อยก็พบเยอะนะครับ แต่ว่าที่เนเธอร์แลนด์เนี่ย ถ้าดูดีๆเขาจะมีการจัดโซนนิ่งเลย คือ เฉพาะช่วงนี้เท่านั้นจะไม่ให้แบบมีการกระจัดกระจายไปซึ่งนี้มีความแตกต่างนะครับแล้วเขาก็จะมีเรื่องของเทศบัญญัติในเมืองเช่นในอัมสเตอร์ดัม เขาก็จะมีการกำหนดโซนเลยว่าตรงไหนขายได้แล้วก็จะเห็นคำว่า coffee shop ใช่ไหมฮะ
อืม
อ่าเป็นไม่ได้ร้านขายกาแฟนะครับก็เป็นร้านที่สำหรับขายกัญชาเพื่อการ นันทนาการนี่แหละก็คือเรียกว่าไปสูบอะนะครับอาจจะเรียกว่าพันลำหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งตรงเนี้ย
อืม
อาจจะมองดูว่าเป็นลักษณะของเสรีแต่ไม่ใช่เขามีการควบคุมอย่างเช่นเนี่ยไปซื้อจำนวนมากๆเนี่ยเขาไม่ให้นะครับ แล้วการสูบจะไปเดินสูบเพ่นพ่านหนีไม่ได้นะครับก็ต้องสูบในที่ที่มีจำกัดซึ่งจริงๆก็ตรงกับกฎหมายไทยแหละว่าที่สาธารณะ นะครับแต่ว่า ของเราเองเนี่ยนะครับการสูบในร้านเนี่ยอาจจะยังไม่ไม่ไม่อนุญาตนะครับก็คือต้องเอากลับมาสูบใน พื้นที่ส่วนตัวในในบ้านในอะไรแบบนี้ นะฮะนะครับแล้วร้านค้าเนี่ยนะครับก็จะต้องมีการควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพของกัญชาเพราะอย่าลืมนะครับกัญชาเนี่ยเป็นพืชที่ดูดซับสารพิษดิน ดังนั้นถ้าดินมันไม่ดีดินมีสารเจือปนเนี่ยโอกาสที่ กัญชาจะดูดสารพิษเข้าไปแล้วไปสู่ผู้บริโภคเนี่ยมีมีค่อนข้างมากและเป็นอันตรายผู้บริโภคเป็นยิ่งนะครับเขาก็เลยต้องมีการควบคุม นะครับนั่นก็คือในส่วนของประเทศเนเธอร์แลนด์นะฮะแล้วก็ในกลุ่มตัวอย่างที่ผมยกตัวอย่างมาที่ผ่อนผันในการใช้ก็คือ ในเขตเมืองหลวงของออสเตรเลียนะครับ ก็คือ เอ ซี ที นะฮะย่อมาจากออสเตรเลีย Capital Territory นะครับก็จะเป็นรัฐแรกเลยที่มีการผ่อนผันให้มีการใช้กัญชาส่วนบุคคลได้เขาก็จะมีการออกกฎหมายเฉพาะมาเลยเป็นพระราชบัญญัตินะครับซึ่งในนั้นก็จะว่าด้วยเรื่องของการควบคุมการปลูกการครอบครองเหมือนของเนเธอร์แลนด์เป๊ะเลย นะครับเพียงแต่เขาจะมีรายละเอียดค่อนข้างมากโดยเฉพาะเขาจะมีการคำนึงถึงเรื่องของการเสพ เพื่อการนันทนาการไม่ให้ไปรบกวนอย่างเช่นห้ามเสพสูบใกล้เด็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รวมถึง การควบคุมเกี่ยวกับอุปกรณ์ในการใช้นะครับเพราะว่าถ้าเราจะรู้สึกว่าการเสพกัญชาเนี่ย มันมันมันก็คืออ่ะโอเคอย่างที่เรารู้กันมันก็จะมีพันลำนะครับแต่ว่าบางทีก็อาจจะมีสูบผ่านอุปกรณ์เช่น เป็นกระบอกเป็นกล้องเป็นอะไรพวกนี้ครับแต่ว่ามันจะมีมันจะมีการใช้แบบที่เรียกว่าเหมือนกับบุหรี่ไฟฟ้า โดยการเอายาง น้ำยางของไอตัวสารที่เขาสกัดเนี่ยมาผ่านความร้อนโดยใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แล้วสูบออกมาเป็นควัน
อืม
นะครับซึ่งมันจะเปลี่ยนรูปแบบเดิมจากการที่แบบว่าเป็นใบยางแล้วก็เอามาพันแล้วสูบ
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้เขาจะมีการควบคุมเลยเพราะว่าพวกเครื่องพวกนี้จริงๆมันเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการแพทย์สำหรับคนที่เขามีอาการลมชักในส่วนของกลุ่มประเทศที่เป็นกลุ่มประเทศที่ห้ามเลยอย่างเช่นสิงคโปร์กับ อินโดนีเซียนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าห้ามทั้งการเสพ นะครับแล้วก็ห้ามในส่วนของการครอบครองการเพาะปลูกนะครับแต่เขาก็ไม่ได้หมายความว่าเขาห้าม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ายังไงกัญชาเองก็อาจจะมีสรรพคุณในการที่จะใช้เป็นยาเป็นอะไรเขาอาจจะมีข้อยกเว้นในการที่เอามาปรับใช้ได้นะครับและนั่นก็คือในส่วนที่ผมได้เอามาศึกษาเปรียบเทียบกับกฎหมายไทยโดยใช้กลุ่มตัวอย่างก็คือในกลุ่มประเทศที่มีการให้ใช้กับกลุ่มประเทศที่ไม่ให้ใช้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ฟังถึงตรงนี้ประเทศไทยก็ยังจะต้องต้องขยับอีกเยอะนะคะถ้ายังถ้าตรงส่วนนี้แล้วข้อค้นพบจากงานวิจัยนี้ค่ะอาจารย์มีอะไรที่น่าสนใจบ้างคะจากผลการศึกษาค่ะ
ครับ ในส่วนของข้อค้นพบตรงนี้ก็คือว่า มันไม่ใช่ยาเสพติดกลุ่มหลักเลย ไม่ใช่กลุ่มหลักแต่พอมีกระแสขึ้นมา มันเลยทำให้เกิดความอยากรู้อยากลอง
อืม
เหมือนตื่นเต้นน่ะ
อืม
ใช่ครับ
ลองของใหม่
ก็จะพบว่าในช่วงอ่าในช่วงแรกๆก็จะพบว่าปริมาณการใช้กัญชาที่มันนอกเหนือวัตถุประสงค์อื่นเรื่องของการแพทย์กับการศึกษาวิจัยจะพบว่ามีมากแล้วเพิ่มขึ้นอย่างอย่างรวดเร็ว นะครับตรงนี้เป็นเป็นเป็นสถิติที่น่าน่าสนใจ แต่ถามว่าความเป็นอาชญากรรมของมันจริงๆอ่ะ มันถึงขั้นที่จะแบบว่าทำให้คนคลั่งถึงแบบ ถือมีดไปจ่อคอเหมือนคนเมาสารเสพติดชนิดอื่นๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคำตอบคือมันก็ไม่ใช่
อืม
นะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะมีประโยชน์เพราะว่าในขณะที่ศึกษาเนี่ยผมได้ไปเก็บข้อมูลจาก นักจิตวิทยาด้วย
อืม
ก็จะเป็นข้อคำถามในเชิงของผลกระทบนะครับว่ามันมีผลกระทบอะไรบ้าง กับการใช้กัญชา ซึ่งถ้าคุยกับแพทย์จริงๆเนี่ยนะครับก็ไม่ค่อยเห็นด้วย
อืม
นะฮะกับการใช้กัญชาโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่รัฐบาลในขณะนั้นเนี่ย เขากำลังจะผลักดันให้ไปใช้ประโยชน์ในด้านเศรษฐกิจด้านอื่นเนี่ย
อืม
แพทย์เขาไม่เห็นด้วยเลยเขาก็จะบอกว่ามันจะมีผลกระทบต่อการพัฒนาของสมองถ้าเกิดว่าไปใช้ในขณะที่อายุยังน้อย
อืม
ยิ่งน้อยยิ่งทำให้ส่งผลต่อสภาพสติปัญญาอารมณ์ของของเด็กเลยนะครับโดยเฉพาะเซนซิทีฟมากๆก็คือสตรีมีครรภ์
อืม
นะครับก็มีการให้ข้อมูลมาเลยว่ามีผลต่อพัฒนาการของบุตรในครรภ์มากๆเลย
อืม
นะครับต่อทั้งสภาพสมองการพัฒนาสมองเรื่องของจิตใจสภาพอารมณ์ นะครับ แล้วก็ในกลุ่มเปราะบางแล้วก็ในส่วนของ ตัวการพัฒนากฎหมายเองก็อย่างที่บอกนะครับว่าเราไม่มีกฎหมายเฉพาะ
อืม
ในการที่จะควบคุมมัน เราอาศัยในเรื่องของกฎหมายระดับรองมันก็เลยสร้างความเข้าใจผิดแล้วก็อาจจะไปนำความคิดให้กับประชาชนว่า นี่คือสิ่งที่เสรีแล้วซึ่งจริงๆไม่ใช่เลย นะครับแล้วเรื่องของการสื่อสารทางภาครัฐเองที่ที่ที่จะสื่อสารกับประชาชนตรงนี้ผมว่ายังน้อย นะครับ พบว่ายังน้อยมาก ในการที่จะทำความเข้าใจกับประชาชนซะก่อนแต่ไปเร่งกระบวนการเพื่อที่จะทำให้มันออกจากยาเสพติดไป โดยที่ยังไม่ได้มีกระบวนการอะไรมารองรับ
ค่ะกำลังจะมองว่าเป็นปัญหาอุปสรรคหนึ่งในเรื่องของการใช้กัญชาของเราของของไทยเราด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือปัญหาแรกก็คือว่าตกลงสถานะของกัญชาเนี่ยมันถูกกฎหมายหรือยัง
<laughs>
ถูกไหมฮะ
ใช่
ก็เอาละผ่านพ้นมาสองปีกว่าแล้วเนี่ยสองปีพอดีละเพิ่งผ่านเดือนมิถุนาไปนะครับ ก็จะพบว่ามันก็มีความชัดเจนอยู่ในระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าก็ต้องลองผิดลองถูกกันไปใช่ไหมครับก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปซึ่งตรงนี้จะเห็นได้ว่า การสื่อสารน่ะว่าตกลงมันมันเสรีหรือไม่เสรีเนี่ยนี่คือสิ่งที่ที่ที่ผมว่ามองว่าเป็น นะครับ
อืม
แล้วก็รวมถึงการใช้รูปแบบของการใช้ด้วย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้การกำหนดรูปแบบการใช้ที่ผมใช้คำว่านันทนาการซึ่งถ้าแปลความตรงกันก็คือว่าการทำกิจกรรมอะไรที่มันเป็นเพลิดเพลิน
อืม
อะไรแบบนี้ไม่ว่าจะทำคนเดียวหรือทำในหมู่คณะซึ่งไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นการเสพกัญชาหรือเสพยาเสพติดคือการนันทนาการไม่ใช่นะครับ
ทำกลุ่ม อืม
เป็นกิจกรรมอย่างอื่นก็ได้นันทนาการคือกิจการเสริมเสริมสร้างความสุขความเพลิดเพลิน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าจะมาปรับใช้ในส่วนของการใช้กัญชาตรงนี้มันก็ต้องมา ถ้าเราอยากจะผลักดันให้มันไปใช้ในประโยชน์ในด้านอื่นที่นอกเหนือจากการแพทย์นะครับ ก็ต้องกำหนดรูปแบบของการใช้นี้ซึ่งเราไม่มี
อืม
เราแค่บอกว่าห้ามสูบ แต่จริงๆมันยังมีรูปแบบของการสูบได้อีกหลายอย่าง ครับถ้าพูดไปเดี๋ยวจะกลายเป็นบอกวิธีการสูบไปซะเปล่าๆนะครับแต่แต่ถ้าเป็นกลุ่มที่เขาใช้อยู่เขาจะรู้ใช่ไหมฮะตรงนี้มันไม่มีตัวกฎหมายเฉพาะแล้วว่าไม่มีคำว่า กิจกรรมนันทนาการหรือนันทนาการหรือ recreation ตรงนี้ว่าเออมันคืออะไร ถ้าเรามีคำนิยามตรงนี้อยู่ในกฎหมายว่าจะเป็นอ่ะถ้าในชั้นของพระราชบัญญัติที่กำลังจะเข้าไปสู่การพิจารณาแล้วก็จะจะผลักดันออกมาใช้เป็นกฎหมายเฉพาะอย่างที่ผมได้นำเรียนไป ก็ เอ่ออาจจะต้องควรจะต้องมีคำคำนี้ในตอนที่ผมเป็นทำข้อเสนอการวิจัยในตอนนั้นนะครับแต่ว่าณปัจจุบันนี้ยังไม่รู้ว่าจะออกอย่างไร
อืม
นะครับ เอ่อก็ ยังไงก็ตามตรงนี้ในส่วนของสถานะเรื่องของรูปแบบการใช้ซึ่งยังไม่มีคำนิยามนะครับเรื่องครับ
ปริมาณด้วยไหมคะอาจารย์
ใช่เรื่องของปริมาณในการซื้อในการครอบครองนะครับ ตามประกาศกระทรวงที่เกี่ยวข้องเนี่ยไม่ได้พูดถึงเลยเรื่องว่าจะให้ได้ในปริมาณเท่าไหร่ในส่วนของการใช้ในภาคครัวเรือนเนี่ยสำหรับประเทศไทยในปัญหาที่ผมพบในการศึกษาวิจัยครั้งนี้เนี่ย มันยังไม่มีหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวกับการจดแจ้งการปลูกโดยเฉพาะในระดับครัวเรือนอ่ะเราอาจจะมีแค่ระบบที่เรียกว่าการลงแอปพลิเคชันกันแต่ถามว่ามีการตรวจสอบดูแลอะไรไหม
อืมก็ไม่มี
ไม่มี แจ้งแล้วก็จบจะปลูกเกินตามนั้นหรือเปล่า
ก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้ นำไปปลูกที่อื่นนอกเหนือจากที่แจ้งหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้สุดท้ายค่ะอาจารย์ข้อเสนอแนะจากงานวิจัยนี้อาจารย์มีอะไรที่อยากจะฝากให้ท่านผู้ชมได้รับทราบจากผลการวิจัยอะค่ะ
ครับ ก็อย่างที่นำเรียนนะครับว่าเรื่องของ ช่วงเวลาของการวิจัยมันมันมันมีมันมีพีเรียดของมันนะครับว่าในขณะนั้นตอนนั้นเนี่ยเรากำลังจะเปิดให้ใช้นอกเหนือจากวัตถุประสงค์ทางการแพทย์ แล้วก็การศึกษาวิจัยนะครับก็เลยเป็นที่มาเรื่องของการปลดยาเสพติดให้โทษออกจากบัญชียาเสพติดที่เราได้ทราบทราบกันนะครับแต่ในส่วนนี้ ก็ต้องรอดูนะครับว่า ในทางภาครัฐเองเนี่ย ทางผู้นำรัฐบาลเองก็พยายามที่จะทำให้ยาเสพติดกลับไปสู่เรื่องของ การเป็นยาเสพติดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็มีมีมีในส่วนนี้ที่ทางภาครัฐเองก็พยายามจะ มีนโยบายแบบนี้นะครับ แต่ไม่ว่าจะในรูปแบบใดก็ตามนะครับไม่ว่าจะเอากลับเข้าไปสู่ยาเสพติดหรือไม่นะครับแต่สิ่งแรกที่ผมคิดว่า มันไม่ควรที่จะมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงก็คือเรื่องของอะไรครับในส่วนของการใช้ในในลักษณะของการแพทย์แพทย์ทางเลือกหรือการศึกษาวิจัย นะครับซึ่งตรงนี้มันสอดคล้องกับเรื่องของการควบคุมยาเสพติดในระหว่างประเทศอยู่แล้วนะครับตรงนี้ยังควรที่จะต้องคงไว้ เรื่องของกฎระเบียบต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้ทางการแพทย์เนี่ยเหมาะสมดีแล้วผมมองว่านะครับในปัจจุบันนี้แต่ว่าถ้ากลับมาสู่ในโจทย์ของการวิจัยจริงๆเนี่ยนะครับสิ่งแรกเลยที่อยากจะนำเสนอก็คือว่าอ่ะ ควรจะออกเป็นกฎหมายที่มันมีความเบ็ดเสร็จเด็ดขาดรวบไปเลยทีเดียวนะครับ เรื่องของประกาศต่างๆตามหน่วยงานต่างๆอะไรเงี้ยมันไม่ควรแล้วก็ควรจะออกมาเป็นผลักดันออกมาเป็นรูปแบบของร่างพระราชบัญญัติกัญชากัญชงออกไปเลย
อือฮึ
นะครับซึ่งก็หวังว่า มันก็คงจะมีการตอบรับหรือว่าผลักดันออกมานะครับตามที่มีข่าวกันที่เราได้พบพบกันอย่างที่สองถ้าอยากจะให้มันมีเรื่องของการนันทนาการจริงๆก็ต้องมีการกำหนดหลักเกณฑ์ก่อนนะครับอ่ะเรื่องของหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการปริมาณ ที่จะครอบครองได้ นะครับอ่าเรื่องของ การซื้อต่อครั้ง การกำหนดสถานที่ ที่เสพนอกจากในที่สาธารณะอะไรเงี้ยนะครับอ่าพวกเนี้ยก็อาจจะต้องมีการกำหนดถึงแม้ว่าเราจะมีกฎหมายในการควบคุมอยู่แล้วว่าเกี่ยวกับการกำจัดสิ่งเดือดร้อนรำคาญจากการใช้กัญชาแต่ต้องไม่ลืมว่าไอ้กฎหมายตัวนี้จะต้อง เจ้าหน้าที่จะต้องพบเห็นการกระทำซึ่งหน้าก่อนนะ แล้วก็จะต้องมีการร้องเรียนถ้าไม่มีการร้องเรียนถ้าเหตุนั้นหมดไปปุ๊บดำเนินการอะไรไม่ได้เลย ครับดำเนินการอะไรไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นมันก็ยังจะก่อความเดือดร้อนรำคาญเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะต้องมีกฎหมายเข้ามา support เลย ว่าห้ามหรือว่าให้มีการเนี่ยพบค้นพบว่ามีการกระทำความผิดเกิดขึ้นอ่ะให้มีการดำเนินการตามกฎหมายได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เรื่องของการจำกัดอายุอันนี้ก็เห็นด้วยนะครับว่า คนที่อายุยังไม่ครบยี่สิบปียังไม่เกินต่ำกว่ายี่สิบปีก็ไม่ควรนะครับในกลุ่มที่เขามีการระบุเอาไว้อันนี้ก็เห็นด้วยเพียงแต่ว่าในเรื่องของการใช้ช่อดอกซึ่งปริมาณสาร
ค่ะ
ที เอช ซี จะเยอะเนี่ยพวกนี้อาจจะต้อง ไปออกในรูปแบบที่ชัดเจนกว่านี้นะครับแล้วก็สร้างความตระหนักรู้ด้วยว่า ควรจะใช้ในอย่างไรนะครับ ผลกระทบที่มีนะครับมันไม่ใช่ว่าพอปลดแล้วก็เออทุกคนก็อยากจะลองอยากจะใช้อย่างนี้มันก็ไม่ถูก ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เป็นสิ่งที่ภาครัฐเองเนี่ยก็จะต้อง ทำหน้าที่ตรงนี้ถ้าจะยังให้มันมีการใช้นอกเหนือ สิ่งที่มันเป็นยาเอ่อที่มันเป็นการแพทย์นะครับ
อือฮึ
ต้องสร้างความเข้าใจตรงนี้ให้ชัดเจนนะครับ
ค่ะอาจารย์ก็เป็นเรื่องหนึ่งใน งานวิจัยของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชที่น่าสนใจมากๆนะคะท่านผู้ชมสำหรับท่านผู้ชมที่ฟังแล้วอยากจะศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับงานวิจัยเรื่องนี้นะคะก็สามารถที่จะเข้าไปดูที่ฐานข้อมูลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชได้นะคะโดยเข้าไปดูที่ สถาบันวิจัยและพัฒนานะคะเรามีฐานข้อมูลงานวิจัยก็เข้าไปสืบค้นได้นะคะแล้ววันนี้นะคะต้องขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
ครับยินดีครับ
ค่ะพบกับสาระดีๆจากรายการงานวิจัยใช้จริงใหม่นะคะในโอกาสหน้าแล้ววันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะ